โอเคป่ะพร้อมแล้ว ลุย ไปไหนดี
นั่นแหละที่เดิม
ที่เดิม
พาเขาไปน้อย
ซากุระ ไปแล้วนะ
เดินลุก เออ
ทาร่าไม่ค่อยได้
ดูคิว
ไม่ต้องกด
ใช้
ไม่ต้องกดตาล่าไม่ได้ใช้
มีพี่ตามมาย่อให้เลยพี่
ที่
เพียบอยู่แล้วเขามาที่ยอดนิยม
ใช่ถ่ายรูปมาถ่ายรูปโอ้ยข้างหน้าก็มีข้างหน้าน่าจะไปถึงก่อน
ใช่เพราะจ่าโดดไวเกินไป
ใช่
เนี่ย
เข้าไปไกลกว่า ไม่มีนกด้วยประเด็น
อืม
ไม่ต้องกลัวพี่
เขาเอาปืนปะนะ
ก็พกไว้
เขาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เขาจะไปเอาปืนปะนั่น
ไป
ไปเอาปืนปะนั่น
เราก็วิ่งนำหน้า
ไปเอาปืนปะนั่นวิ่งไปเหมือนจะไปเอาปืนนั่นน่ะ แค่ไม่ยิงกันก็พอแล้ว
ก็ขอปืนพกติดตัวไว้ก็พอ
ไปไหม
บอลลูนตกให้ข้างหน้าเลย
เอายิงเว้ย
ยิงไหมยิงไหมอย่ายิงอย่ายิงมันยิงมันเจาะมันเจาะ
นี่ไปเอายิงมันดิเอาจัดการฆ่ามันดิ
ไม่มีปืนไม่มีปืนมันวิ่งมามันจะมาชาร์จจ่าแล้ว
นี่ไงนี่ไงเจ้าแพะมีปืน
สวย จัดการเลย ข้างหน้าเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมายิงจ่าแล้วเพื่อนมัน เพื่อนมันนะ
แต่กูลืมเก็บปืนแล้วกูก็เอามือไปต่อย
ยิงล้มให้หน่อยสวยจะไปเอาปืนกับมัน
ล้มแล้วล้มแล้ว ย่อให้
ย่อให้ต้องนานแล้วไม่ย่อไม่ย่อโอเคได้ปืนแล้ว ไม่มียาอยู่ดี อุตส่าห์มาย่อให้ไม่ย่อนะไม่เป็นมิตรเป็นภัยเลยแต่ยิงอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็น
ไม่มียานะไม่มียา เสือไม่มียา
พัดมากันผมหมดแบตหมดแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอ๋อเห็นละ
ไม่เห็นไม่เห็น
หลังหิน
ไม่มีปืนไม่มีปืนไกลไม่มีปืนไกลจ๋าเห็นนะจ๋ามีปืนน่ะมานี่
ยิง ก็จะยิง
ไม่ต้อง
หัวแตก
เอ้า
สวย
เอ้า
ตายเลย
เนี่ย
สวย ไม่มีปืนชาร์จ
ไปหาดอกต่อ
หายากินก่อนไปตอนเนี้ยดูเลือดด้วย ลูกซองดีกว่า
เออออกอะไรไอ้นี่ลูกกระสุนลูกซองอยู่ที่ส้ม
สเปซ มาทิ้งมา
ไม่กระสุนลูกซอง
โอเค หายากัน เจอแล้ว
อ๋อจ๋าต้องมีปืนฮิว
ดีมาก ดีสุดๆดีสุดๆอ่ะนี่
เออ
ขอบคุณครับ
เขาลืม
<laughs> ให้วิ่ง
นี่ยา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 
ได้แล้วได้แล้ว ได้เก็บดอก
ยาของใจเยอะ
ได้เก็บดอกซากุระอยู่
อืมเก็บเลย น่าจะปลอดโปร่งโล่งสบาย หายห่วง มั้ง
หมดแล้วตี้ไม่เหลือแล้ว แมปใหม่
โอ้ ย่อให้ก็ไม่ย่อไอ้
ใช่ไม่ใช่ย่อให้เปิดเกาะย่อย่อย่อยังยิง เห็นไม่มีปืนไม่มีทางสู้ใช่ไหม <laughs>
อุ้ยมีคนใช้สกาด้วยอะ
ใช่
สกาใหม่ มีเอฟเฟกต์
โอ้ย อันนี้มันเมืองญี่ปุ่นของแท้นี่หว่า
ดอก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 
วิวสวยวิวสวย แคปหน้าปก อ่ะมายืนหน่อยแคปหน้าปก สวยงามปะ สวยงามหน้าปก ตอนนี้หาซ่อมเกาะ กับดักเบิดใครวะนั่น
มีคนเพิ่งตั้ง
ใครตั้งส้มเหรอเฮ้ย
ส้มเปล่าหนูเก่ง
มีตัวไหนวะน่ะ ตรงไหน ตรงไหนอะ
ไม่รู้
ตรงข้างบนเลยพี่
ไปโอ้ดอกซากุระร่วง
ไป
ข้างบนน่าจะฝั่งนั้น เอาระเบิดไปกิน
อ้าวมันตายแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ศพนี้อยู่นานแล้ว
เอาระเบิดไปกิน
อ้าว
นี่แน่ ตู้มตายเลย <laughs> ระเบิดสูตรเข้าไปกิน
บาเลต
ไหนมาขอแล้วกัน
โอ้ มาฆ่าน้องเก่งได้
ไหนบาเลต อ๋อในศพ เล่นแล้วกันนะ ซองพกเห็นซองพกไหม กระสุน
เยอะแยะมันได้ขายไก่
ขายหมูได้ไหม
เจอนะเนี่ย
นี่ไงดอกซากุระ
ลอง กบเนี้ย
ดอกซากุระดอกซากุระ
โอเค มาหาบานเหล็ก ไหนดอกซากุระอยู่ไหน ในบ้านใช่ปะ เมื่อกี้ระเบิดสูตร ตู้มตายเลย
สองดอก
โอเคได้ละ
ลองควงเผื่อใครอยากเล่น
นี่ไอ้วอ มี3ลูกอะ บาเลตไว้ข้างบนนี่ บาเลตใส่มัสเซิล3เพิ่มระยะในการยิง AW มันยิงแรงอยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มอะไรมันก็ยิงแรง ใครตกล่าง หัวร่อนนะ
เอ้าทำไมมันต่ำลงเรื่อยๆอะ
ครับ
ใช่มัน ลงมัน drop ลง
อ๋อ ถอด สายชาร์จลืมเลย เฮ้ยสเก็ตมาเล่นสเก็ตงี้เท่เลยวะสเก็ตอันนั้นมาขี่อย่างงี้เท่เลย
ยิงไม่โดนอ่ะ
อือหือ <laughs> สไนยิงไม่โดนเลย ศพโอ้ศพเกลื่อนมาก
นี่
AW
ไม่เอาเอาบาเลตไว้เจาะอันนี้ เจาะไอ้วอ นี่กระสุนโอ้โห โอ้โหทำไมกระสอบมันเยอะจังตรงนี้
หัวฮะ หัว
ศพเยอะมาก
ผมน่าจะได้ตัวเนี้ยนะไปตี
โอ้ แมปใหม่
ตอนมันถ่ายรูป
ยังไม่ได้อันนี้เลยเดี๋ยวเข้ามาอัดคลิปทำรีวิวแมปก่อน แมปเก่าอัดไว้แล้วเหลือแมปใหม่ยังไม่ได้อัด
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ใช่ใช่เห็นแล้ว น่าจะบ้านฟาร์มปืนเก็บเสียง ปืนที่ใช้น่าจะเป็นอาร์ค โอ้โหฟังจากเสียงนี่รู้เลยอันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้น่าจะเป็น ปืนอะไรไม่รู้ อยู่ชั้น2บนบ้าน
อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียน
ไปช่วยไม่ได้นะ
เอ้า
เล่นสไนนะระวังด้วย
ขึ้นเลยพี่ส้ม
ระวังส้มระวัง รอมันดันมาหาส้มจ่าโคกได้อยู่
มันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่หลังกล่อง
หลังส้มหลังส้ม
นี่ โคบอะไรวะอย่างนี้ไม่ต้องโคบนะ ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
ตัวส้มยิงล้มโอ้ยยิงติดกระทะอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหวิ่งมาแล้ว ยิงไม่ได้อย่างใจเลยวะ
ก็ทางที
โอ้โห สับไม่ทัน <laughs> วันนี้เป็นไรวะไม่ได้อย่างใจวะก่อนหน้านี้ยังเล่นได้ดีกว่านี้เลย